โอเคท่านผู้ชมเราจะ win แรกถึง win ที่สามเราจะแกล้งหลุดก่อนนะครับสามเกม ไม่รู้ว่าเด็กๆจะไหวหรือเปล่านะแต่ผมคิดว่าน่าจะไหวนะครับ rank Grand สองร้อยดาวนะตอนนี้ผมเจอใครไม่รู้ เขาจะเดินมาแล้ว เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโปโปโป
ไอ้โป๊โป๊โป๊ยิงเฉย
เฮ้ยโปโป
Triple kill.
เอาฝั่งเขาทำไมเจ็บตัวหนึ่ง
เฮ้ยเขายืนนิ่งแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยก็ก็กลัว โอเค win ที่สองเราก็จะยังจะไม่ซื้อปืนนะครับเราจะยืนนิ่งนะครับ โอเคไหม ยืนนิ่งเลยนะ โอเค นิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้บอกคนดูไว้นิ่งไว้ คนดูคิดว่าเราจะชนะไหมครับคนดูคิดว่าพี่ ONAMO กับเด็กๆน้องๆหนูๆจะชนะไหมถ้าใครคิดว่าชนะกดหนึ่ง ใครคิดว่าไม่ชนะกดสอง กดหัวใจคนละหนึ่งดวง ผมว่าต้องชนะแหละมันแรงแกเลยนะคุณดูฝั่งตรงข้ามอ่ะ เออจะนิ่งๆไว้ก่อน เฮ้ย
เฮ้ย
เขายิงฝรั่งไปแล้วหนึ่งน็อก ต่อด้วยธันวาคม
โป๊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 
เฮ้ย
เขาย่อเขาย่อ
เอ้ยเขาย่อเขาย่อ
เฮ้ยเขารู้จักเราเหรอ
First blood.
เฮ้ยเขารู้จักเรา
เฮ้ยอ่าได้ เฮ้ยเราไหวนะเราไหวนะ เราต่อให้กันเราต่อให้กันเฮ้ย
สไตล์มาซิ
ถ้าแพ้มานี่เราทำคลิปสดๆเลยนะครับถ้าแพ้มาเนี่ยอายคนดูนะ เออเฮ้อ
ไม่แพ้หรอ ซ้อมมาเยอะแล้ว
ดูบอกว่าไม่แพ้แล้วครับซ้อมมาเยอะแล้วพี่ชนะครับผมครับ ตอนนี้ก็เป็นวินที่สองจะเข้าวินที่สามนะครับก็คือวินที่สามเลยท่านผู้ชมต้องยืนนิ่งนะ เฮ้ย เดินเป็นบอทหน่อย เดินตามมาเดินตามมาเลยเดินตามมาแกล้งบอทอย่าเดินเดียวนะ เออวิเนียนมากเลย
เอ้ย
เฮ้ย
ได้เวลาเอาจริง
มาได้เวลาจริงละ
อ่าได้เวลาจริงแล้วเด็กๆบอกโอเคโอ้ อย่าดีนะเว้ยเออที่ศูนย์ไม่เอานะเออได้อยู่ โอเค ไหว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  เราไหวอยู่แล้วเราไหวอยู่แล้วที่เราไหวอยู่แล้ว เฮ้ยรอดึงหน่อยนะเว้ยมันน่าจะมาซ้ายป่ะ เข้ามาฝั่งไหนฝั่งขวา
ฝั่งขวาพี่โอฝั่งขวา
ใครใต้วอลเร็วลงวะ
จะดาวหนึ่งจะดาวหนึ่งเจ็บมาก
ฝั่งขวาใช่ไหมมาฝั่งขวานะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมไปเล่นฝั่งขวาให้เพื่อนก่อน เอาวะ
ขวาเยอะมากเลย
พี่โออยู่กับพี่โอ เราไปสองไอ้ไปหนึ่งแล้ว
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งบนบ้านตัวเดียวบนบ้านตัวเดียว
ผมผมขึ้นไปให้
มีใครขึ้นไหม
บนบ้านตัวเดียวบนบ้านตัวเดียว
มันจะลงไหมวะ
โดดโดดหลังโดดหลังโดดไม่หนึ่ง
มันโดดมันโดด
ดาวสองดาวสอง
สวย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 
ชุบกันตรงนั้น ได้อีกดาวอีกดาวอีกดาวอีก ดาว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 สามแล้วดาวสามแล้วอีกตัวเดียวตัวเดียว ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
สวย
เอาเอามันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ
ตัวเดียวตัวเดียวเล่นเลยตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวเล่นเลย เออสวยสวยสวยมาว่ะมาว่ะห้ามพลาดนะเว้ยห้ามพลาดนะเว้ย
จ้า ต้องอยู่ต้องอยู่รวมอ่ะ
โอเคอยู่รวมไว้เราเล่นฟังฟังนะฟังพี่ ONAMO นะ เล่นเล่นเล่นตรงนี้เล่นตรงนี้ เล่นตรงขวานะไปอยู่ตรงนั้นหมดเลยพี่โอจะอ้อมไปขวาโอเคปะตามแผนนะเว้ย
โอเคครับ
เดี๋ยวพี่เราไม่ต้องรีบเข้าหามันนะเดี๋ยวพี่โอให้ยิงเจ็บของเขาเข้าโอเคปะ
รีบนะ
โอเคตามแผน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 
ใช้สูตรเก่าเลยยิงเจ็บดะยิงดาวปุ๊บปาระเบิดเลย
โอเคโอเค โอเคโอเค วัด skill skill ยังไม่มาพอดีรอก่อน เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย
ตัวอะไร
มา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 ขวามาไหมดูขวาล่างด้วยนะมาไหม
พี่ไอ้ดอกมีไอ้ดอกพี่เขาไอ้ดอก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรดูขวาก่อน
ขวามีในบ้านในบ้าน ในบ้านฮะ
เห็นแล้วแล้วในบ้านในบ้านรอก่อนรอก่อนรอก่อนเช็คขวากัน โอเคโอเค
ต้องโยนระเบิดไปก่อน
โอเคเก็บระเบิดไว้เก็บระเบิดไว้ก็เก็บระเบิดไว้ด้วย หลังหลังมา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 
ได้เลยได้เลยไหม
เออขยับมาขยับอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้าขยับขยับมาก่อน โดนโดนร้อยร้อยเก้าแปดร้อยเก้าแปดเข้าร้อยเก้าแปดร้อยเก้าแปด
นี่อย่าเพิ่ง
ร้อยหกสิบร้อยหกสิบดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
เดี๋ยวข้างล่างพี่โย
มันเจ็บมันเจ็บด้านใน
โดนโดนร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง
ได้ได้ได้หนึ่งแล้วหนึ่งหนึ่ง
ตัวบนเจ็บตัวบนเจ็บตัวบนเจ็บ
ได้หนึ่งแล้วได้หนึ่งแล้ว
ไปไปเร็ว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 ตรงน้องมันชุบกันมันชุบกัน
บอลเจ็บทุกตัวบอลเจ็บทุกตัว
ได้หนึ่งแล้วได้สองสอง
โดนไปหนึ่งโดนไปหนึ่งไม่โดนไม่โดนตัวนี้สองตัวตัวนี้ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวตัวท้ายเร็ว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  มันซ้ำมันซ้ำมันซ้ำ มาสอนมาสอนเพื่อนสอนเพื่อนเออเออเออ
แตกไป
สวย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  ไอ้ทันแบกจัดมาเจ็บเฮ้ยเจ็บมากนะเมื่อกี้เฮ้ยได้อยู่ตอนเนี้ยซื้อซื้อสไนด์หน่อย ก็บอกหนึ่ง
ซื้อแล้วพี่โอซื้อแล้ว
ไม่ซื้อเลยซื้อเลยโอเค
อ้าวทำไมผมซื้อแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ย้อนกลับสิ
เออย้อน
ซื้อซื้อระเบิดให้หน่อย ซื้อเห็ดนะฮะ
ซื้อแล้วซื้อแล้ว
ไหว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  ช้าไว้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  เราจะมีโอกาส
จะขออะไรนักหนา ขวาหมดเลยพี่โอขวาหมดเลย
โอ้ขวาขวาสามขวาสามเราขึ้นซ้ายเราขึ้นซ้ายมาไว้
ขึ้นซ้ายใช่ไหม
ขวาสามขวาสามขึ้นซ้ายไว้ขึ้นซ้ายไว้หาตัวหลุดกันหาตัวหลุดกัน
ผมขึ้นซ้ายก่อน
โอเคอยู่อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างสองคนอยู่ข้างล่างสองคนอยู่ข้างล่างสองคน อยู่ข้างล่างสองคนไว้ อยู่ตรงนี้ตรงนี้ทันอยู่ตรงนี้ทันตรงนี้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 
ทางไอ้ดอกอะ
มันเจ็บมันเจ็บ
โอ้ใครไปคนเดียวอ่ะไม่ฟังเพื่อนเลย
มันดันผมอะ
แต่แล้วจะไปหาทำไมอ่ะ
พี่แล้วมันตาย
โอ้พลาดจัดหลังหลังพลาดมากดาวหนึ่ง จะดาวจะทันไปเล่นทันตัวจุดทันตัวจุดเจ็บทันไปเล่นตัวจุดทันไปเล่นตัวจุดทันไปเล่นตัวจุด
โอ้ยหลังเข้าหลังเข้า
เดี๋ยวทัน ทันหน่อยทันไอ้หลังพลาดเลยหลังมันไปเล่นก่อน
เดี๋ยวมันมันดาววงอ่ะเขาดาววงแล้ว
สามสามได้อยู่ได้อยู่ ตัวไอ้วอลตัวไอ้วอลหลัง ตัวไอ้ตัวไอ้
เลยเลยพี่พิวถอยถอยถอย
โดนไปหนึ่ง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  ดาวดาวหน้าพี่โอตัวเดียว เจ็บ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 มันจะดาววงมันจะดาววง
เฮ้ยโดนโดนโดน
หมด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 ไอ้หลังอย่าพลาดดิหลังวินเดียวหลังเอาหน่อยอย่าพลาด ไปคนเดียวทำไมไม่กลับมาหาเพื่อนมาเมื่อกี้ เอาดีๆหลังเอาดีๆเอาไหว
อย่างชิว
กูก็กลัว ไหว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 นิ่งนิ่งนิ่งไหวนิ่งนิ่งไหวนิ่งนิ่งไหววินสุดท้ายแล้วท่านผู้ชม วินสุดท้ายแล้ววินสุดท้ายแล้ว
อยู่อยู่เข้ามาสองอีก เจ๊ดาวหนึ่งพี่เจ็บหนึ่ง
โอ้โหมียิงไม่โดนมันว่ะ โอ้พี่ลืมซื้อนี่เลย เห็ดลืมซื้อเห็ดสวยละ
เจ็บหนึ่งพี่เจ็บหนึ่ง
ตรงไหนวะ
กลางมีกลางมี
รอก่อนรอก่อนนะขวามีสองตัว
พี่ตรงไม้ตรงพี่ตรงตรงไม้พี่ตรงไม้
โอ้ สวยแล้วชุบได้ไหม
ชุบได้ชุบได้
ไอ้ทันมีบอลลูกหนึ่งปะ
มีมีพี่
ทิ้งทิ้งมาทิ้งมาอย่าเพิ่งไป
ฮะ
ทิ้งไว้ทิ้งไว้
ถึงแล้วถึงแล้ว
อ๋อมันจะดาว
ต้องหยุดระเบิดอ่ะพี่ ระเบิดไม่โดนได้ไงวะ
ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยสามสิบ หลังยื้อไว้หลังยื้อไว้
เจ๊ดาวหนึ่งพี่เจ๊ดาวหนึ่ง
โหทันโดนแล้วเราโดนแล้วทัน
โอ้โหตัวเดียว
โอ้ สวยแล้วคนดู
ตรงกลางเจ็บทุกตัวเลย
โอ้สี่หนึ่ง
สวย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ดันเลย เฮ้ยไป
เฮ้ย
Double kill. Triple kill.
สวย
มาดิ สวย เฮ้ย โอ้โห เกือบแล้วโอ้โหที่เราเล่นในสามัคคีกันเลยเกือบเกือบเฮ้ย
เกือบเกือบ
เกือบแล้วใจเต้นตุบๆเลย เอ้ยบ้าเอ้ย Perfect shot จัดเลยตาเนี้ย
เฮ้ย เฮ้ย
โหวตให้พี่เจิดแล้วครับขอบคุณครับใครโหวตให้น้องๆเจิดน้องๆเซียนน้องอะไรโดดได้หมดเลยครับแต่ถ้าใครชอบพี่โอก็ฝากโหวตด้วยนะ อุ้ยเจอ rank Grand ตานี้มาว่ะ รอบนี้เราแต่งตัวเป็น bot มานะครับ อ่า โอเคเดี๋ยวเราจะยืน ยืนยืนนิ่งตรงนี้เลยพวกเองไปยืนด้านหน้าพี่ดิ อ่า นิ่งเลยนิ่งเลยนิ่งยืนนิ่งเลยยิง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 ไม่ต้องยิงโดน เฮ้ย เย้
โปอ่ะพี่โอโดนโป
เอ้ยเอ้ยเอ้ย แต่ตัวเดียว โอ้ เจ๊ดำเอาว่ะ
เจ๊ดำ
เอามาไข่แมว
เจ๊ เจ๊เอาไปสามอ่ะพี่โอ
โอเคตอนนี้ก็วินที่สองนะครับเราก็จะยืนนิ่งเหมือนเดิม
อมไข่
เฮ้ยอย่าไปพูด ผมบอกได้พี่เตียนโคตรโหดผมครับ
ชื่อโคตรอัปรีอ่ะ
โอเคครับท่านผู้ชมนี่ก็วินที่สองนะครับเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปบันไดนะเรียงกันเลยนะ ฟังนะเดินขึ้นบันไดเรียงกันใครใส่หมัดมาเนี่ย
จังไรชิบหาย
ผมอ่ะ
โอ้เราใส่บัตรกันมาหมดเลย โอเคตอนนี้เราก็แต่งตัวเป็นบอทนะครับตอนนี้ก็เป็นบอทสี่ตัว แกล้งกันบอท เออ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  เออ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 เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
พวกนี้โป โป
ผมเกิน
นี่โป
นี่ไงทันวานร้องโปรแล้ว ขอบคุณเอสหมีด้วยนะเอสขอบคุณเอสหมีด้วยนะครับ
ครับพี่เอส
stream เราเป็นไรค้างวะ โอเควันนี้เราก็จะไม่ซื้อของอีกนะครับ เป็นอะไรเขี่ยขาด้วยเราจะไปฝั่งซ้ายนะรอบนี้ เฮ้ยรอบนี้เราต้องเราเราเดินเดินตามพี่เลยนะเดินธรรมดาเดินตามพี่เลยนะรอบเนี้ย โอเค
ตามมา
เอสส่งหมีขอบคุณนะเอสตามมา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  บินที่สามเราก็จะเดินค่อยๆเดินไปนะครับ ใครมันแตกแถวอีกแล้ววะ
อุ้ย อุ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยทำไมมันชอบเล่นโป๊พวกนี้
โหดเกินอ้าวโอเค
พวกนี้ได้แต่โปว่ะ
บินนี้เราต้องเอาจริงแล้วนะ โอเคไหม
อืมครับ
พวกเองไหวกับแรงแกนไหม
ถ้าไม่เอาจริงจะเกิดอะไรขึ้น
ไหว
ไหวด้วยเว้ย มาวะ มาวะเราเราเอาบัฟมาใช่ไหมเออสลัดดีกว่า
ซื้อแล้วผมซื้อแล้ว
โอเค เล่นด้วยครับ
เล่นด้วยครับ
ยังไม่ได้เปิดเล่นเลยไปซ้ายนะไปซ้ายนะเดี๋ยวเพิ่งเข้าเยอะนะอยู่ตรงขอบไปนะโอเคไหม
พี่โอ
ยิงเจ็บยิงเจ็บค่อยเข้าฟังฟังตำแหน่งค่อยเข้า
พี่โอ
โดนไปหนึ่งเล่น เล่นได้เล่นได้หมดเลยเล่นได้หมดเลยดาวหนึ่ง ไปไปไปเจ็บหมดเลยเจ็บหมดเลยไปไปตรงขอบตัวตัวตัวส้มดิจุดส้มดิ
Blood.
อย่าเข้าในอย่าเข้าในเล่นด้านนอกก่อน
อย่าด้านหนึ่งอย่าด้านหนึ่งมาด้วยมาด่วน
ไปช่วยกันอย่าเดินแยกอย่าเดินแยกเล่นด้วยกัน
มาด่วนมาด่วน
บนดาวบนดาว ดาว
สวยสวยพี่โอ
เหลือตัวเดียว คอยเล่นคอยเล่นอยู่ตรงตรงตรงเบอร์หนึ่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 งไปไปโถมโถมโถมเมื่อกี้เท้าขึ้นเมื่อกี้เท้าขึ้น ตรงขวามือไหวไหมไหวไหมสวย
สวย
มาว่ะ สวยหลานสวย เฮ้ยสวยสวยทำดีทำดีทำดี เอาหน่อยนะเว้ยเอาหน่อยนะเว้ย อะไรนะขำอะไร <laughs> ทำไมขำ
มาดิ
ตัวตัวพีโอไปครับผมเกมนี้แก้มือใหม่เกมนี้แก้มือใหม่เรามีโอกาสที่ชนะได้ อหลังขำละอหลังขำละบาละบาจีละ
ชื่อโคตรชื่อโคตรจังไร
ขวามีไหมขวามีไหม
ขวามีพี่โอบ้านไม้บ้านไม้
หุยขวามีขวามี เรามันมาซ้ายไปยืนหน้าไปหน่อยยืนหน้าค้ำไปหน่อยมันลองมันมา ขวาละขวาละ ตรงนี้ตรงนี้
โดนสามร้อย
ระวังสไนระวังสไนสไนเป็นซ้ายมาแล้ว
ด้านล่างเจ็บด้านล่างโคตรเจ็บ
อ้อมแล้วอ้อมแล้วอ้อมแล้วได้ได้
ระวังระวังสวยสวยนะมากลางมากลางมา
First blood.
เจ็บมากพี่โอเจ็บมากด้านด้านบนเจ็บมาก
รออยู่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  ขวาดาวขวาดาวขวาดาวดักขวาสวยสวยสวยเหลือตัวเดียว
ด้านหนึ่ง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 
ตัวเดียวตัวเดียวล่างล่างพี่โอล่างพี่โอไอ้ดับไอ้ดับไอ้ดับ ไล่ดับไล่ดับ
เจ็บมากพี่โอเจ็บมาก
สวย
หมด
สวย
สวย
Kill.
สวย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 
โอ้ยไม่ได้ครึ่งเลย
สวยต้องอย่างนี้ดิหลานห้ามพลาดนะเว้ยเกมเนี้ย
ไม่พลาดหรอกเนาะ
อย่าพลาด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 
Quick E P conversion for everybody.
ขอบคุณเอสนะน้อง ลืมกล้องยังยังไม่ลืมครับแต่ผมยังไม่ได้เปิดเล่นกับคุณดูแล้ววันเนี้ยวันนี้ไม่ได้เล่นห้องไฮไลท์นะครับ ไหวนะเว้ยเล่นเล่นบนบ้านไว้เล่นในบ้านไว้ก็ได้
เล่นบ้านฟาร์มเลยพี่โอบ้านฟาร์ม
ซ้ายหนึ่งซ้ายหนึ่งซ้ายหลังห้องน้ำหนึ่ง
โอ้พี่จะดาวว่ะ
เพื่อบ้านพยาบาล
เฮ้ยใครเบอร์สี่นี่ไปดิเบอร์สี่จะมาเล่นไกลทำไมเราเรามีแค่ปืนใกล้อะซ้ายมาแล้ว ซ้ายมา
ด้านหน้าสองหลังหนึ่ง
ทนายเจ็บทนายเจ็บพี่โอ๊ต
เอาซ้ายก่อนเอาซ้ายก่อนซ้ายมาตัวเดียวฟังฟังฟัง
บ้านหนึ่งขึ้นบ้านหนึ่ง
เฮ้ย
ฟังฟัง
สวยดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ย
สไนซ้ายสไนซ้ายมาบ้านซ้ายมาแล้วตัวไอ้ปิวไปช่วยปิวก่อนบนบ้านเลย
ไหนอะ
บนบ้าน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 ไอ้ปิว
บนบ้านหนึ่งบนบ้านหนึ่ง
หลังเข้าหลังหลังหลังเข้าอ่ะ
ไปช่วยปิวก่อน
เฮ้ย
มันจะดาวมันจะดาว
จะดาวตรงไหนวะยิงไม่โดนเลยเนี่ย
เอาตรงไอ้ปิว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 
มันเจ็บมันเจ็บ
ไล่มันปิวปิวไล่มันปิวตัวมาร์กเลยปิวไล่มัน
ในพี่ไล่เลยเอ้ยพี่ฟิวไล่เลย
มันดันมันดันด้านหน้าเราดันด้านหน้าเราดัน
ผมโดนผมโดน
หลังหลังดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้ด้านหน้าดึงไว้ดึงดึงหน้าด้านหน้าไว้เอาตัวบนก่อนลงแล้วลงแล้วลงขวามือแล้ว
ดาว
ดาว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 
ดาวดาวดาว
มันไม่ดาวอ่ะมันไม่โดนระเบิดด้วยมันเป็นไรวะ
หลังระวังหลังระวัง หลังเล่นเลย
บักเปล่า
ฮะทำไมปิวมันง่ายจังวะ
ร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบตัวจุดอ่ะ
ผมปั๊มยาก่อนผมปั๊มยาก่อน
ดาวดาวดาวเหลือตัวเดียวหลังบ้านหลังบ้านตัวเดียว โดนไปหนึ่ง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 
ดาว
สวย
Kill.
โอเค มาวะ
แม่สาวอามาไข่
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยไหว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 
อามาไข่
Quick E P conversion for everybody.
หัว ฝั่งเขาไม่มีตึง
ซูบับวิ่งเร็วซูบับวิ่งเร็วซูบับวิ่งเร็ว win ท้ายแล้ว
ซื้อแล้ว
โอเคท่านผู้ชมตอนนี้ก็ win สุดท้ายแล้วนะครับเราจะชนะหรือเปล่าอยู่ที่ win นี้แหละตัดสิน
ตึงมาดึงหน่อย
เล่นใกล้ๆไปนะอย่าเพิ่งไปบุกฐานเขานะเล่นใกล้ๆไว้ โอเค
ตึงตึงมาดึงหน่อย
ตึงๆมาดึงน่อง ดูซ้ายดูซ้ายมาไหมเคนส้ม
ซ้ายมาไหมอ่ะ
โดนหนึ่งโดนหนึ่ง
ตรงไหนตรงไหนโดนตรงไหนโดน
ซ้ายตรงหลังคอน
ตรงกลางพี่ตรงกลาง
หลังคอนเทนเนอร์หลังคอนเทนเนอร์
ตรงกลางมีตรงกลางมี
ดาดฟ้ามีไหมดาดฟ้ามีดาดฟ้ามีดาดฟ้ามีหนึ่ง
ไม่โดนระเบิดด้วย
ดาดฟ้าดาวดาดฟ้าดาวจบแล้วจบแล้ว
ไม่โดนระเบิดด้วยประเด็นน่ะ พี่ดันเลยไหม
โดนโดนดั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 น
First blood.
ดาวดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
โดนอีกหนึ่งเจ็บเจ็บดันดันดันตัวจุดดันตัวจุด ดันไปปิวซ้ายมือซ้ายมือ ดาวดัน
ดาวดาวดาวพี่
เหละเหละเหละ
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
อุ้ยแม่งโหลด
เฮ้ยชนะแล้วเว้ย
ปิด ปิดมันปิดมันปิดมันมันอยู่ในคอน
ไหนไปไปเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงอยู่ไหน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 
มันอยู่ในคอนเทนเนอร์มันอยู่ใน
เอาอยู่ไหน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 
ปิดมันปิดมัน
เออโอเคโอเคโอเค เออสวยสวยรอวงมารอวงมาอย่าค่อยปิด สวยสวย
ผมปิดไว้ด้วยผมปิดไว้ด้วย
เขาอยู่ใน เขาอยู่ในคอนเทนเนอร์นะครับคุณดูอยู่ในคอนเทนเนอร์
ดีดีดี ไง เอาแล้วเอาแล้ว
อย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงไปไปไปเลยไปเลย
ฉีกกวางเล่นดีกว่า
เออนี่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 ดินดินต้อนรับความเจ็บปวดหน่อยเร็ว เออ
ใครจ่อ
เออไปไปมันจ่อไปมันจ่อไปมันจ่อ ตั้งอีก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 ใครมีมาตั้งอีก
ผมมี
เอาดู เออ
เอ๊ะ อาจารย์
ช่วยจอหน่อยละกันช่วยจอหน่อยละกัน
โคตรเกรียนเขาอ่ะ อย่าดราม่านะดูสนุกสนุกกันนะครับผม เย้
โคตรอ่ะ
โคตรเกลียร์นะ
สวย
ทุกปัญหาต้องมีทางออกก็ไม่มีทางออกก็อยู่ไม่นั่น
โอ้โหแรงเราสามสามสามแล้วท่านผู้ชม
ทุกอย่างมีทางออก
ถ้าไม่มีทางออกก็ไม่ต้องออก
พี่โอ add เพื่อนผมหน่อย ตอนนี้เราก็ชนะ rank Grand ไปเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะให้รู้ว่า rank Grand หรือเปล่าที่เราเล่นมา
ทุกปัญหาต้องมีทางออก
ดูดิ rank Grand ไหม
ถ้าไม่มีทางออกก็ไม่ต้องออก
ไว้
rank Grand นะผมว่าสองร้อยสามสองร้อยยี่สิบสามดาว
การไว้
สองร้อยยี่สิบสามดาว
ก็เหมือนไม่ชุบ
ก็
rank Grand
ไว้
การจุบก็เหมือนกันจุบก็เราจุบแล้วก็จุบ
top สี่พัน
ไว้ การชุบก็เหมือนไม่ชุบถ้าเราชุบ
โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพี่ ONAMO ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครยังไม่โหวต Free Fire Idol นะครับก็อย่าลืมโหวต Free Fire Idol ให้ผมด้วยนะครับผมก็โหวตตรงนี้เลยนะครับตอนนี้พี่ ONAMO อยู่อันดับหกนะครับผมใครอยากโหวตก็ search แปดสี่แปดนะท่านผู้ชมก็แค่นี้เลยนะครับท่านผู้ชมก็ง่ายๆก็สามารถโหวตให้พี่ ONAMO ได้แล้วรับโทเค็นตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนี่เลยรับได้แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ นำมาโหวตได้เลยนะครับนี่เลยง่ายๆ โหลดไปเลยนี่นะครับผมสำหรับใครที่ได้แฟนตัวยงนะครับรับเสื้อ ONAMO คนละหนึ่งตัวเหมือนน้องคนนั้นใส่นะครับอ่าออนไลน์ใส่รับไปเลยหนึ่งตัวนะครับผมก็ฝากท่านผู้ชมไปด้วย